หลังจากที่เราทำสาวมะละกอครับ สาวบักฮุงทำสาวบักฮุงไปแล้วประมาณเดือนกว่าๆครับ ประมาณเดือนประมาณสี่สิบมื้อนี่แหละครับ คิดว่านะประมาณนี้แต่เราก็จะได้ต้นแบบนี้ครับ เห็นบ่มันสูงหลาย หรือว่ามันเป็นโรคข้างบนเป็นแมลงเป็นเพลี้ยขึ้นเราก็ตัดเลยครับ มันสูงเกินไปเอายาก สูงสี่เมตรห้าเมตรแล้วมันก็เอายากเราก็ตัดทำสาวใหม่ครับนี่เราก็จะได้ต้นแบบนี้เลยครับ เห็นบ่แตกออกมางามๆนี่เห็นบ่ครับ เห็นบ่เราก็เลือกไว้ กิ่งใดมันงามเราก็เลือกไว้เอาสิมาแต่งตัวครับบัดนี้ อืม เห็นบ่ครับประมาณสี่สิบห้าสิบมื้อก็เริ่มออกดอกแล้วครับเห็นบ่ ง่ายๆเลยครับบ่เกินสองเดือนดอกเห็นบ่ นี่เริ่มจะออกดอกแล้ว เราก็เลือกไว้มันนี่แต่เลือกไว้แต่น้อยแล้วล่ะประมาณว่าต้นนี้เอาไว้สักสี่กิ่ง นี่ครับ อืม เนี่ยมาแต่ง ใบใดมันบ่นั่นก็เอาออกครับ ให้มันไปเลี้ยงลำต้นให้ไปเลี้ยงยอดเลี้ยงหน่วยมันนี่ อืม นี่แหละครับ ลำต้นมันจะได้ใหญ่ลำต้นจะได้แข็งแรงครับเด็ดใบมันออก ใบล่างนะครับ อืมบ่มันก็ นี่บ่ครับ ผมเอาไปสี่สี่กิ่งครับเห็นบ่ ต้นนี้ บ่กำลังงามเลยครับ สี่กิ่ง ยอดประมาณนี้ครับ นี่หนึ่งกิ่งสองกิ่งกิ่งหลักครับกิ่งหลัก แล้วเราก็จะมาตอนครับตอนแล้วก็ไปปลูกเราก็จะได้พันธุ์ที่เราต้องการ พันธุ์ที่เราว่ามันตำแซ่บมันกินสุกแซ่บนั่นแหละครับเราก็จะได้พันธุ์บ่กลายพันธุ์ครับ ไอ้ตอนกิ่งไปปลูกอ่ะบ่กลายพันธุ์คันเราเอาเมล็ดไปมันก็จะมีกลายพันธุ์มั่งครับเอาเพาะพันธุ์จากเมล็ด โอเคครับผมแต่ง แต่งสวยๆกับประมาณนี้ครับ เราก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่นะครับอันนี้ใส่ปุ๋ยคอกครับอันนี้เขาก็จะผมก็ได้ขี้ม้ามานี่ครับขี้ม้า ขี้ม้ามาใส่รดน้ำเรื่อยๆนะครับฝนตกแน่รดน้ำแน่ก็สิประมาณนี้ครับถือปุ๋ยไงถือปุ๋ยคอกงามตัวนี้ครับไหนๆเขาบ่เอาก็เด็ดทิ่มเลยครับอย่าไปเสียดายมัน อืมสารอาหารจะได้ไปเลี้ยงที่กิ่งที่เราต้องการครับเห็นบ่ครับต่อที่เราตัด ตัดประมาณเพียงอกนี่ครับเห็นบ่ อันนี้เขาจะได้ต้นเตี้ยแล้วตัวครับ เห็นบ่เขาก็ยื้อได้เลย เห็นบ่มันลูกลูกออกลูกออกท่านี้บ่ล่ะเขาก็ยื้อเอาเลยนี่บ่ต้องอะไรบันไดบ่ต้องใส่ไม้สาว ง่ายๆครับเห็นบ่ยอดยอดแบบกำลังงาม นี่ยอด ยอดกำลังงาม นี่แห่งต้นนี้แห่งไงเพียงหัวเข่า อืมเห็นบ่เพียงหัวเข่าหนึ่งตัว อืม กิ่ง โอเคครับ ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อไปครับ มันสิออกลูกออกผลบ่ เดี๋ยวมาติดตามต่อไปครับ นี่คือการทำสาวมะละกอครับ เพราะว่าเมื่อก่อนต้นมันสูงไปพู้นน่ะ สูงไปสี่ห้าเมตรแหม เอาก็เอายาก ไม้สาวก็เอามาก็ตกลงมาแตก เอาไม้สาวต่อยแล้วก็ตกลงมาแตก มุนไม่สุกก็บ่เละ ยามเราต่อยลงมา นี่แหละครับ ผลของการทำสาวมะละกอง่ายๆครับ บ่ได้วิธีก็จะง่ายๆครับ ก็ตัดเลยครับ ตัดต้นที่เราต้องการคือครับ ประมาณเพียงเอว เพียงแอว หรือว่าเพียงเอิก เพียงคอ เพียงหัว ก็ที่เราต้องการแล้วตัดทิ้งครับ แล้วก็อีกสักบ่กี่มื้อแล้วก็ตัด ตัดปุ๊บ เราก็เอาถุงสวมหรือเอาหยังสวมไว้บ่ให้น้ำมันขังนี่ครับ บ่ให้น้ำมันขังตรงนี้ มันจะเป็น มันจะเป็นหู มันจะเป็นโกนนะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นโกน เป็นรู คันฝนตกหรือว่าเรารดน้ำมันก็สิเน่านะครับ เห็นบ่ มันมาขังนี่ เราก็เอาถุง ถุงพลาสติกหรืออิหยังครอบก็ได้ครับ ครอบแล้วเอายางรัด ยาง ยางไอ้แกงเราก็ได้ครับ หรือเชือกมัดรอบนี้เราถุงแล้วก็มัดครอบนี่ครับ แล้ว แล้วมันก็อีกบ่กี่มื้อหรอกครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็เริ่มตีเตกแยกยอดออกมาแล้วครับ เราก็เลือกเอายอดที่มันสวยที่งามที่สุดต้องการแหละครับ โอเคครับ คันเป็นประโยชน์ ก็ให้กด ซับสไครบ์กดไลค์ให้ในเด้อครับ กับช่องเกษตรหัวโตมื้อนี้ โอเคครับผม กับการ ตัดทำสาวมะละกอครับ สวัสดีครับ